พูดถึงรายได้หกหลักแล้วเนี่ยเราทั้งสองคนเนี่ยได้ตั้งแต่ยังเรียนอยู่มีเทคนิคแบบไหนเผื่อเพื่อนๆนักศึกษาเนี่ยอยากจะมีรายได้แบบนี้บ้าง
อืม ไม่ว่าจะอายุมากอายุน้อยนักศึกษาเรียนจบหรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะเราสามารถมีรายได้เท่านี้ได้ตามที่แผนการตลาดถ้าเรา follow ตามระบบ
มันเป็นเรื่องของเครื่องมือมากกว่าครับ เรื่องนี้อาจจะทำให้เราใช้เวลาลดลงในการสร้างผลลัพธ์ที่มากขึ้นได้ เราทำอะไรเพิ่มมันไม่ใช่เรื่องแปลกแล้วอ่ะ
อืม
การที่นักศึกษาคนหนึ่งมาทำอะไรเพิ่มเนี่ยในยุคนี้เป็นเรื่องปกติ
อืม
เอ๊ะ guest วันนี้คือใครนะครับพี่
เป็นคนที่ทำแอมเวย์สำเร็จตั้งแต่เป็นนักศึกษาเลยพี่
เฮ้ยจริงเหรอแทมก็ทำตั้งแต่นักศึกษาเฮ้ยตื่นเต้นแล้วต้องพีคแน่ๆเลยเดี๋ยวไปเจอน้องกันเลยไหม โอเคครับ สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะพี่
น้อง
ับ
แทม
ๆโอ้โหนะครับสวยหล่อทั้งคู่นะครับ
อ๋อขอบคุณค่ะ
วันนี้พี่ตื่นเต้นมากเพราะว่าได้มาคุยกับตัวตึงนักศึกษาเอ็ม
แน่นอน
เอ อ่ะเดี๋ยวแนะนำตัวก่อนแล้วกันนะครับ
ค่ะ
ครับผมก็เต้เต้นะครับชนาธิป กล่อมเกลี้ยงครับผมยังศึกษาอยู่ที่คณะเศรษฐศาสตร์นะครับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
อ่าโอเคได้อ่า
อ่าครับ
ค่ะ
น้องแป้งบ้างครับ
ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะชื่อแก้มนะคะปริยพัฒน์วิราสินทบนะคะเรียนจบมาได้จะสามปีแล้วค่ะจากคณะภาษาอังกฤษธุรกิจมหาวิทยาลัยสวนดุสิตค่ะ
อยากรู้ว่าทั้งสองคนเนี่ยเข้ามาในธุรกิจแอมเวย์ได้ยังไงบ้าง
อืม
อ่าเต้ครับ
เอ่อตัวเต้เองเนี่ยเจอเจอธุรกิจจากพี่ที่ได้รู้จักกันที่สยามครับ
เฮ้ย
อ่าก็คือตอนนั้นเต้เรียนปรับพื้นฐานเสร็จแล้วก็มานั่งเล่นที่สยามแล้วก็พอดีก็มีพี่เข้ามาคุยด้วยคุยไปคุยมาเขาก็พาเพื่อนเขาอีกคนหนึ่งมา
อืม
อืม
คุยกันเขาก็ชวนมาคุยเรื่องของไอเดียธุรกิจ
อืม อืม
ใช่
ง่ายๆเข้ามาอย่างนี้เลยโอเคอ่าน้องแก้ม
ครับผม
ค่ะส่วนแก้มก็เออเจอจากเพื่อนสนิทของแฟนค่ะ
บ้างครับ อืม
ตอนนั้นเนี่ยแก้มทั้งเรียนไปด้วยแล้วก็ทำงานหลายอย่างมากเลยค่ะเราก็เลยรู้สึกว่าโอเคฉันอยากจะหาอะไรทำเพิ่มเลยโพสต์ Facebook
อ๋อ
อ่าโพสต์ Facebook ก็มีงานอะไรให้ทำไหม
อ๋อ
จะไปยกปูนแบกปูนก็ได้เออแนวแนวแบบว่าบ่นๆนิดนึงนะคะแล้วก็
โอ้
อืม
เพื่อนสนิทของแฟนแก้มนี่แหละก็ทักมานะคะแก้มก็เลยโอเคสนใจอยากจะลองเข้ามาศึกษาดู
แล้วจุดที่เราแบบเปิดใจจากธุรกิจเนี่ยหลังจากเข้ามาศึกษาแล้วเนี่ยคืออะไร
ค่ะ สำหรับตัวแก้มนะคะก็คือแน่นอนเรื่องรายได้เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเราเลี้ยงดูตัวเองพอรุ่นพี่เนี่ยเขามาแนะนำนะคะแล้วก็เปิดแผนรายได้ให้เราดูประกอบกับว่าพี่เขาเนี่ยก็มีรายได้หกหลัก
อืม ครับ
โอ้โห
อ๋อ
จากตลาดลดน้ำหนักก็
คนเยอะ
อืม
เลยรู้สึกว่าโอเคเป็นไปได้นะคะแล้วก็อยากลองศึกษาแล้วก็ลุยดู
ว้าว
ประมาณนั้นนี่คือสิ่งที่เปิดใจใช่ค่ะ
เห็นความเป็นไปได้ อ่าเต้ล่ะเต้ล่ะ
อ่าส่วนตัวเต้เองก็เอ่อเปิดใจสองอย่างนะครับนอกจากเปิดใจจากพี่ที่มาชวนเต้แล้วเนี่ยส่วนในเรื่องของการเปิดใจในธุรกิจเนี่ยก็คือเรื่องของบรรยากาศเพราะว่าวันที่มา
อืม อืม
meeting ครั้งแรกเนี่ยเราก็เด็กปีหนึ่งใช่ไหม
อืม
เราก็ไม่ค่อยรู้อะไรมากแต่ว่ารู้ได้ว่าในบรรยากาศนะคือเขายินดีต้อนรับเราอ่ะ
อืม
อ่า
อ่าเต้ก็คิดว่าถ้าเกิดมาอยู่ชมรมสร้างชีวิตตรงเนี้ยก็น่าจะดี
อืม แค่มาพัฒนาตัวเองก็คุ้มแล้ว
ก็คุ้มแล้วส่วนอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของรายได้
อืม
อืม
เพราะว่าก่อนหน้านี้เต้ก็เป็นเอ็กต้าบ้างแล้วก็ไป cast งานบ้าง
ครับ อืม
ก็เห็นแล้วว่าถ้าเกิดรายได้เป็นเปอร์เซ็นต์สูงสุดเนี่ยในตามแผนนะครับรายได้เนี่ยเหมือน
อืม
cast งานโฆษณาผ่านประมาณเดือนละห้างาน
โอ้โห
เออก็รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเราไม่ต้องไไปแข่งกับใครเราได้ผลลัพธ์ขนาดเนี้ย
อืม
อืม
เออโอเค
สุดยอดแล้วคือเราควบคุมรายได้ตัวเองได้ด้วย
นั่นแหละครับ ถูกต้องเลยครับ
โอ้โหอ่ะไหนๆพูดเรื่องรายได้แล้วอ่ะแล้วปัจจุบันเนี่ยน้องๆโอเคทำสำเร็จขึ้นมาแล้วรายได้เป็นยังไงบ้าง
ครับ โอ้โห ก็ต้องบอกว่าคือแตะหกหลักมาตอนที่เต้อยู่ปีสาม
อืม
ปัจจุบันก็รับอย่างเงี้ยมาสองปีแล้วครับ
โอ้โห
อ่ะแล้วน้องแก้มอะครับ
ก็เหมือนกันเลยค่ะ ก็มีเราก็มีรายได้แต่หกหลักมาตั้งแต่ปีสามแล้ว
อืม
ใช่ค่ะ ปัจจุบันก็มีธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะจด
อืม
อืม
บริษัทอะไรเรียบร้อยเออ
ว้าวหลายๆคนเนี่ยเป็นนักศึกษาอยู่รู้สึกว่าเฮ้ยการที่เราจะได้เอินเงินแสนหรือว่าได้ได้เงินแสนเนี่ยเป็นเรื่องไกลตัวแล้วรู้สึกว่ามันยากอยากจะแบ่งปันยังไงบ้าง
อืม อืม
จริงๆถามว่ารายได้หลักแสนกับนักศึกษาณตอนนั้นนะคะ แค่เราอยากจะมีเงินเพิ่มเนี่ยเรายังไม่รู้เลยว่าจะเอาเวลาที่ไหนไปทำแต่ว่าพอเราได้เข้ามาเจอธุรกิจเนี้ยค่ะ
อืม
เราเห็นรุ่นพี่ไม่ว่าจะอายุมากอายุน้อยนักศึกษาเรียนจบหรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะ เราสามารถมีรายได้เท่านี้ได้ตามที่แผนการตลาดถ้าเรา follow ตามระบบนี้เนาะ
ทำตามระบบก็สามารถมีรายได้แบบนี้ได้
อ่า
ใช่ถูกต้องค่ะ
อืม
อ่าแล้วเต้ล่ะครับ
อืม
ครับ อย่างที่เต้พูดเปรียบเทียบกับงานทางด้านการ cast งาน คือการจะ cast ผ่านให้ได้ขนาดนั้นมันยากมาก มันเป็นเรื่องของเครื่องมือมากกว่าครับ ถ้าเกิดเรามีโอกาสที่มันสร้างผลลัพธ์สร้าง productivity ได้สูงอะครับเรื่องนี้อาจจะทำให้เราใช้เวลาลดลงในการสร้างผลลัพธ์ที่มากขึ้นได้
อืม
ในในแต่ละทีมเนี่ยก็จะมีระบบ
อืม
ที่สามารถพาให้เราเนี่ยมีรายได้ขนาดนั้นได้
ได้
อืม
อ่า
อ่า ใช่ครับ
แล้วเป็นไงความรู้สึกที่แบบหกหลักมันโอนเข้าบัญชีรู้สึกไงบ้าง
แอมเวย์โอนผิดหรือเปล่า เอ้ยจริงๆถูกแล้วนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่คิดเหมือนกันว่าว่าการที่แค่เราทำตามคนที่ชวนเรามาทำ
อืม
อืม
ตามระบบมันสามารถมีรายได้หกหลักได้อ่ะ
อืม
อืม
แต่ว่าแก้มก็ไม่ได้แบบอุ๊ยได้เงินมาเราใช้สุรุ่ยสุร่ายเราก็เก็บไปใช้ในสินค้าอะไรอย่างเงี้ย
อ่ามาลงทุนธุรกิจต่อด้วย
ถูกต้องถูกต้องค่ะใช่
อืม
เต้ล่ะครับ
อืม
ก็เห็นแล้วคือชื่นใจครับ มันก็คือผลลัพธ์จากการที่เราลงมือทำของเราบวกกับระบบที่ถูกต้องนั่นแหละก็คือเป็นผลลัพธ์จากความพยายามของเราเอง
อืม
พูดถึงรายได้หกหลักแล้วเนี่ยเราทั้งสองคนเนี่ยได้ตั้งแต่ยังเรียนอยู่
ค่ะ
มีเทคนิคแบบไหนเผื่อเพื่อนๆนักศึกษาเนี่ยอยากจะมีรายได้แบบนี้บ้าง
อืม อืม
อืม
อ่าเอาน้องเต้ก่อน
ใครก่อน
ครับก็ตั้งใจมาเรียนรู้
อืม
นะครับแน่นอนพี่คนที่ชวนเต้มาเนี่ยก็บอกตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอกันเลยว่าเต้เราไม่สามารถหาเงินได้จากสิ่งที่เราไม่รู้
อืม
อืม
อ่าถ้าพี่เขาบอกว่าเต้ไม่ต้องเรียนเดี๋ยวได้เองเนี่ยอันเนี้ย
อันนี้งง
อันนี้แปลกๆแล้ว
อันนี้เริ่มเออเริ่มงงแล้ว
เอออันนี้งงฮะอืม
อ่าเนาะส่วนที่สองครับคือตั้งใจใช้สินค้าครับการที่เต้กับพี่แก้มจะอินขนาดเนี้ย
อืม
มันเกิดจากการที่เราใช้สินค้าแล้วเห็นผลจริงๆ
อ่
ถูกต้อง
แล้วเราชอบมันจริงๆ
า
ส่วนข้อที่สามข้อสุดท้ายครับก็คือคุยกับ mentor ของคุณเพราะว่าการที่เราได้มีการปรึกษาพูดคุยกับคนที่มี mindset กว้างกว่าเราใหญ่กว่าเราเนี่ยมันทำให้เต้รู้ว่าในอนาคตเต้จะเจอกับอะไร
อืม
และเต้ควรจะคิดยังไงในในอายุเท่านี้
ก็เป็นการขยายกรอบความคิดแล้วก็ขยายโลกของเราด้วย
ถูกต้องเลยครับ
ดีมากๆอ่าน้องแก้มล่ะ
จริงๆตัวเองเนี่ยเมื่อย้อนกลับไปเนี่ยก็จะมีความคิดที่แบบว่าเฮ้ยเราไม่ได้มีรายได้เยอะนะคะ
อืม
อืม
เราจะใช้สินค้ายังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะจริงๆแล้วเนี่ยเราแค่สวิตช์จากสิ่งที่เราเคยใช้จ่ายเนี่ย
อืม
อืม
ก็แค่เปลี่ยนมากินตรงนี้แทน
อืม
มันไม่เรียกว่าเป็นการลงทุนอย่างตัวแก้มเนี่ยก็เริ่มจากการลดน้ำหนักเรามีต้นทุนคือไขมัน
อืม อืม
ครับ
อ่าแล้วเราก็ generate ไขมันเนี่ยเป็นทรัพย์สินเป็นรายได้ให้เราได้แค่นั้นเองค่ะไม่มีอะไรน่าน่าเสียดายเลยค่ะอืม
เออ โอ้โห ใช่ ใช่ครับอย่างที่พี่แก้มบอกอะคือเราไม่มีทุนเนี่ยไม่มีทุนเรื่องเงินไม่มีปัญหานะครับ
อืม
อืม
แต่เรื่องไม่มีทุนทางความพยายามทางความคิดเนี่ย
โอ้ โหถ้าถ้าถ้าตัวแก้มไม่ได้เข้ามาในธุรกิจเนี้ยก็ไม่ได้คิดได้เหมือนทุกวันนี้เนาะจริงไหมแต่เออ
อันนี้มีปัญหาตรงนี้ครับ ใช่ <laughs> ใช่เต้ก็คงยังเป็นเด็กน้อย
ใช่ไหม
อ่า
ใช่
จริงๆนี่เหมือน time machine เลยนะ
ใช่ค่ะ
เข้ามาปุ๊บสองปีคือแบบว่าเป็นคนเลย
อืม
ใช่
เท่าที่ฟังคุณรู้สึกเฮ้ยมันง่ายกว่าแต่ก่อนเยอะมาก
โหก็
ใช่
แล้วเราคิดว่าแบบความง่ายของยุคนี้คืออะไรบ้าง
มากมากครับ
ตอนที่แก้มเข้ามาเนี่ยเมื่อปีหกสองแล้วตอนนั้นเนี่ยเรายังจะต้องยื่นใบสมัคร
อืม
แบบเอกสาร
แบบเขียนใช่ไหม
อ่าไปที่ช็อป
ถูกไหมใช่ไหมแล้วก็ยังเป็นประชุมแบบออฟไลน์แบบไม่มีออนไลน์เลยนะคะแต่ว่าพอเกิดแบบวิกฤตขึ้นมาโควิดเราเจอกันไม่ได้นะ
อ่า
ครับ
คะบริษัท แอมเวย์ เนี่ยก็ support เราโดยการที่สมัครออนไลน์นะ
ครับ
อืม
คะเรียนรู้แบบออนไลน์เช่นเหมือนที่ทุกคนดูอยู่ตอนนี้
อืม ใช่เลยครับ
YouTube Channel ของ AmwayThailand นะคะแล้วก็
อืม
Easy Sign Up นะคะแก้มว่าเออเขา
อ่า
support เขาเขานึกถึงนักธุรกิจทำให้นักธุรกิจเนี่ยทำงานง่ายอืมประมาณนั้น
อืม เรียกได้ว่าโอ้โหคนละโลกกับยุคก่อนหน้านี้เลยนะทุกวันนี้คือออนไลน์หมดแล้ว
ใช่ใช่ค่ะ อืม
อ่าแล้วต้องเต้ล่ะ
ครับผมเหลืออะไรให้ได้พูด
เดี๋ยว
<laughs> อ๋อพูดหมดแล้วเหรอขอโทษ <laughs> อืม
ครบหมดแล้วครับแล้วในสิ่งที่อยากเสริมอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องโอกาสเหมือนเดิมครับคือเราทำอะไรเพิ่มมันไม่ใช่เรื่องแปลกแล้วอ่ะ
อืม อืม
การที่นักศึกษาคนหนึ่งมาทำอะไรเพิ่มเนี่ยในยุคนี้เป็นเรื่องปกติ
อืม
อืม
ต้อง
เพราะเต้ก็จะเห็นเพื่อนรอบตัวของเต้มาเอ่อก็ทำงานด้านถ่ายโฆษณาเหมือนกันขายของหรือช่วยธุรกิจที่บ้านหรืออะไรก็แล้วแต่
อืม ค่ะ
อืม
นะครับเพราะงั้นนักศึกษาเราสามารถจัดเวลามาทำได้
อืมแล้วจริงๆต้องบอกว่าอย่างตอนนี้มันจะมีพวก A Star ถูกไหม
ใช
อ่าใช่
แล้วก็
่
A Happy
ถูกต้อง
อ่าสมัครเสร็จปุ๊บได้ส่วนลดอะไรเพิ่มอีกถูกไหม
ใช่ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากๆ
ใช่ส่วนลดเยอะมากอืม
เออ
อืม
แล้วก็เป็นสินค้าที่ best seller ด้วยนะคะ
โอ้โหใช่เลย
Body Key อย่างเงี้ยลดมากแบบ
อืม ลดเยอะมาก
ลดเยอะมากผมยังอยากสมัครใหม่เลย
อืม เออ
<laughs> เอาส่วนลดนะเพราะว่าถ้านักศึกษาบางทีเราไม่ได้มีงบประมาณเยอะก็คือ Amway นี่คือ
ใช่
support มากๆ
โอ้โห
จริงๆ
อ่ะแล้วตอนนี้คือโอเคเราทำธุรกิจแอมเวย์เนาะแล้วอยากรู้ว่าไลฟ์สไตล์ในแต่ละวันเนี่ยเราทำอะไรบ้างหนึ่งวันเราทำอะไรบ้างอ่ะน้องเต้ต่อเลย
เออก็ตื่นมานะครับก็จัดการกิจวัตรส่วนตัวนะเช็ค BodyKey ก่อน
อ่
เออถู
อ่าทานมื้อ
า
กต้อง
เช้านะครับแล้วก็ช่วงบ่ายเนี่ยก็จะเริ่มทำเคสละ
อืม
อืม
ก็เริ่มทำเคสทำงานนัดคนคุยกับคนไปจนถึงเย็นๆค่ำๆครับ
ครับ
อ่าก็ถ้าเกิดมีเวลาก็จะหาเวลาออกกำลังกาย
อ่า
อืม
อ่าแล้วก็กลางคืนก็อ่าแล้วแต่นะครับ <laughs> อ่า
ค่ะ
ครับผม
โอเคอาแก้ม
อย่าง
อ่า
ล่ะ
ก็จริงๆไม่ต่างกันคือตื่นเช้าเราก็เช็คก่อนนะคะส่วนใหญ่แต่แก้มจะพยายามออกกำลังกายในตอนเช้านะคะแล้วก็บ่ายเนี่ยบางทีเราก็ไปเจอเพื่อน
ครับ
follow ชั่งน้ำหนักบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะช่วงบ่ายเย็นเราก็จะมีคุยธุรกิจเรียนรู้ในเอ่อซูมนะคะแล้วก็ถ้าเกิด free time เลยจริงๆแก้มก็จะชอบอยู่บ้านเล่นกับน้องหมาที่บ้านนะคะ
โอ้
อืม
ก็เนี่ยแหละค่ะกิจวัตร
ชิลมาก
ชิลชิลมากค่ะ
ดีดีมากแล้วเราเราเลือกเวลาเองได้
ใช่เพราะว่าจริงๆเราธุรกิจแอมเวย์เราไม่ต้องใช้แปดชั่วโมงในการทำคุยกันเสร็จถ่ายงานกันเสร็จเรามีเพื่อนอยากคุยเราก็เปิดซูมคุยได้แค่ยี่สิบถึงสามสิบ
ครับ ใช่เลยครับ
นาที
จริง
อืม
มันไม่ต้องแบบใช้เวลาทั้งวันในการทำธุรกิจขนาดนั้นเราแค่จัดเวลาง่ายมาก
อืม
อยากรู้เฮ้ยแล้วตอนที่เป็นนักศึกษาเนี่ยหลายๆคนสงสัยเฮ้ยพี่ผมเนี่ยเรียนด้วยจะทำเนี่ย
อืม
ต้องจัดเวลายังไง เราผ่านมาได้ยังไง
อืม
อืม
อ่ะเราต่อเลยแก้ต่อเลย
ค่ะ ก็ ถ้าเกิดเป็นช่วงเรียนเนี่ยเราก็ไม่ได้ทำธุรกิจตอนเรียนเนาะแก้มเนี่ยจะนัดเพื่อนเนี่ยไปร้านกาแฟ
อืม
ก่อนที่จะมีซูมนะมากสุดก็ประมาณ
อืม
สี่ห้า คนที่นัดคุยอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม
อืม
คะพอช่วงที่เราทำงานเราก็ไม่ได้ทำแอมเวย์ในเวลางานค่ะเราใช้เวลาแค่แบบคนนึงคุยกันแค่แบบ สามสิบสี่สิบ นาทีแล้วยิ่งยุคนี้พอมันใช้ซูมอ่ะเราใช่เรายิ่งง่ายแต่ว่าเอาเป็นว่าถ้าเกิดนักศึกษาหรือว่าน้องๆที่ยังเรียนอยู่
ยิ่งง่าย
อืม
แน่นอนเราโฟกัสเรื่องเรียนก่อนนะคะแล้ว
อืม
อืม
ก็หลังเลิกเรียนก็ได้เราก็จัดเวลาหลังเลิกเรียน
อ่าก็คือ ทำเวลาที่ไม่ได้เวลาเรียน
ถูกต้องค่ะ
เต้เหรอครับ
ครับก็คล้ายๆ
ทำเวลาเรียนเลย
อ่า
ไม่ใช่
<laughs>
<laughs> ไม่ใช่นะครับก็แน่นอนเรารู้ตารางเรียนของเราอยู่แล้วเราก็ทำเคสหลังเลิกเรียนหรือวันหยุดก็วันหยุดก็เป็นวันที่เต้ชอบมากๆเพราะทำงานได้เยอะ
อืม อืม
อ่
อืม
ครับ
าโอเค แล้วแล้วกลัวเพื่อนแบบเทเราไหมผ่านมาได้ยังไงบ้าง
อืม
ตอนที่แก้มเข้ามานะคะเราแบบว่าไม่ได้คิดอะไรเยอะเลยไม่ได้กลัวนัดแล้วเทมีไหมก็มีค่ะก็เหมือนธุรกิจข้างนอกแหละ
ครับ
ถ้าเราเปิดร้านข้าวร้านน้ำ
ซื้อบ้างไม่ซื้อบ้าง
ถูกต้องเดินผ่านเยอะกว่าเข้าร้านอยู่แล้ว
อืม
อืม
เยี่ยมเลย อ่าแล้วน้องเต้ล่ะครับผ่านมาได้ยังไง
ครับผมส่วนตัวเต้ถ้าเกิดเป็นคำถามว่าโดนเพื่อนเทหรืออะไรงี้ไหมในการที่เต้ทำงานเนี่ยเวลาเราไปกองถ่ายเราก็เจอเพื่อนได้รู้จักเพื่อนใหม่ๆถูกไหมครับเพราะงั้นการที่เพื่อนเต้จะชวนเต้ไปถ่ายงานกองนี้เต้จะชวนเพื่อนมาถ่ายงานกองนี้
อืม อืม
อืม
หรือชวนกันไปหาเงินในวิธีอื่นเป็นเรื่องที่เป็นปกติ
อืม
ปกติ
ของชีวิตเต้มากๆเพราะฉะนั้นการที่มาทำธุรกิจเนี่ยก็คือ mindset เดียวกันก็คือการที่ลองดูว่าถ้าเกิดเขาชอบก็ไปด้วยกันถ้าเกิดไม่ชอบก็ไม่เป็นไร
อืม
คือจริงๆต้องบอกว่าเวลาเพื่อนไม่ชอบเนี่ยเขาไม่ได้ไม่ชอบเรา
อืม
อืม
แล้วบางคนก็ไม่ได้ไม่ชอบแอมเวย์ด้วยนะ
อืม
แต่เขาไม่ชอบวิธีการ
ถูกต้องถ้าเราแบบไม่
อืม
ใช่
ชอบให้ใครมาทำกับเรายังไงอ่ะเราก็ไม่ต้องไป
อืม
อย่าไปทำแบบนั้น
ทำกับคนอื่นแบบนั้นแค่นั้นเองใช่ค่ะอืม
ถูกต้องเลยครับ ใช่ตอนที่เต้เริ่มต้นเนี่ยก็คือเต้ก็ไม่ได้รู้จักกับแอมเวย์มาก่อนตอนจะเปิดตัวในคณะว่าทำธุรกิจเนี่ย
อืม
อืม
ตอนแรกก็คิดนะว่าเฮ้ยมันจะออกมาเป็นยังไงแต่ผลลัพธ์คือพอเปิดตัวไปปุ๊บเพื่อนสั่งโปรตีน
โอ้โห
เฮ้ย
เออก็คือมีออเดอร์กลับมาเฮ้ยเราก็เห็นความเป็นไปได้แล้ว
อืม
อืม
ก็ตั้งใจที่จะเล่าแล้วก็บอกต่อให้กับเพื่อนๆ
อืม
เยอะๆครับ
โอ้โห เยี่ยมมาก
ใช่
แล้วทำไมเราถึงคิดว่าอยากจะมีรายได้ตั้งแต่อายุน้อย
อืม
เอ่อส่วนตัวเต้เนี่ยในครอบครัวเต้อยู่กับหลายคนเต้รู้สึกว่าการที่เราเป็นหลานชายเนี่ยเราน่าจะต้องเป็นคนที่ดูแลทุกคนเพราะฉะนั้นการการที่คิดว่าอาจจะต้องมีรายได้เยอะๆให้มากพอเนี่ย
ๆอืม
มีมาอยู่ก่อนอยู่แล้วตอนนั้นก็คิดแบบเด็กๆก็เราก็ไม่รู้ว่าต้องทำอะไร
อืม
ก็หาเงินไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆจนพอมาเจอธุรกิจเนี่ยเราก็รู้ว่าเฮ้ยมันให้สิ่งที่เต้ต้องการได้ให้ในอิสรภาพในการที่เราจะมีชีวิตของตัวเองได้เลย
อืม
อ่าเรามีเวลาในการอยู่กับครอบครัวของเราได้ด้วยใช่ครับ
ก็คืออยากดูแลที่บ้านด้วยน่ารักมากอ่าแล้วน้องแกล้มล่ะครับ
โอเค ก็จริงๆแล้วตัวแก้มเนี่ยไม่ได้อยากจะมานั่งทำงานหรอกถ้าเราแบบว่ามีคนที่บ้าน
อ่า
support เราต้องดิ้นรนอ่ะถ้าเราไม่ทำงานเราก็ไม่มีเงินที่จะใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยทำงานมาตั้งแต่อายุสิบหกเนาะแล้วก็ยิ่งพอมาเจอเครื่องมือนี้มันก็รู้สึกว่าเฮ้ยโอเคเรามาถูกทาง
อืม
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็ต้องขอบคุณกับชีวิตเราเหมือนกันที่ที่ที่ได้ออกมาเติบโตณ
อืม
อืม
ตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
โอ้ ที่ฟังแค่นี้ก็รู้สึก fulfill แล้ว
โอ้ย
อ่า
เออนะครับ
จริง
ค่ะ
อ่าโอเคแล้วมาถึงจุดนี้แล้วเนี่ย
อืม
อืม
แอมเวย์ให้อะไรกับเราบ้าง
ให้ ชีวิต
อืม
ที่เป็นของเรา
โอ้โห
ถูกไหมคะเออให้ชีวิตนะคะให้เวลาให้อิสรภาพนะคะ
อ่า
ครับ
แล้วก็ที่ชอบมากๆเลยก็คือเรื่องของการท่องเที่ยวอย่างแก้มเนี่ย qualify ทริปท่องเที่ยวเนี่ยสามทริปแล้วไปมาแล้วสองทริปนะ
ว้าว
อืม
คะไป阿拉สก้านะคะแล้วก็เพิ่งกลับมาจากฮาวาย
โอ้โห
นะคะเมื่อก่อนเนี่ยอยากจะเป็นแอร์โฮสเตส
อืม
เพื่อที่อยากจะไปเที่ยวรอบโลกอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าพอเราได้เข้ามาอยู่ในธุรกิจเนี้ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราได้ในสิ่งที่เราไม่เคยได้ด้วยซ้ำอย่างตอนที่เราทำงานประจำอะค่ะไปได้แค่
ไปเที่ยว
อืม
เชียงใหม่อะตอนนั้นน่ะคือคือเราใช้จ่ายเยอะมากนะแต่ธุรกิจ
โอ้
อืม
เนี้ยคือ แอมเวย์เขาสามารถทำให้เราไปเที่ยวได้แบบไม่ต้องเตรียมแม้แต่
อืม
pocket money อะไรอย่างเงี้ยเออเนี่ยคือสิ่งที่แกมชอบมากในธุรกิจนี้ถูกต้องค่ะเรื่องท่องเที่ยวเรื่องรายได้เรื่องชีวิตอิสรภาพอืม
คือดูแลดีมาก
อืม
อ่าแล้วน้องเต้ล่ะครับ
เต้ชอบในเรื่องของไลฟ์สไตล์ในการทำงาน
อืม
อืม
เราสามารถเลือกที่ทำงานของเราได้เต้ก็มีโอกาสที่ได้ไปทำงานที่ต่างจังหวัด
ครับ
อ่าไปออนไลน์ที่นู่นที่นี่รวมถึงการไปเจอกับคนจริงๆไปกินของอร่อยๆในแต่ละที่
อืม เออ
อ่าอันนี้ก็เป็นความสนุกในการทำงานละทางด้านความสำเร็จเนี่ยตอนนี้มิติที่เต้ได้หลักๆก็คือในเรื่องของรายได้อ่าก็คือเราดูแลตัวเองได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ได้เร็ว
อืม
เออตั้งแต่ยังเรียนไม่จบเลยด้วย
นั่นแหละครับเนาะ
ก็เหมือนแบบเราเกษียณอายุพอเราเข้ามาทำธุรกิจนี้เราก็สามารถเกษียณตัวเองได้เลย
ใช่ ใช่แต่ตอนนี้ยังเกษียณไม่ได้
อืม
ยัง <laughs> ต้องทำต่อไป
<laughs> ถูกต้อง
เยี่ยมนะครับอ่ะสุดท้ายอยากให้ทั้งสองคนฝากนะครับให้กับเพื่อนๆที่แบบเฮ้ยอยากมีแบบนี้บ้าง
<laughs> ครับผม ครับ อืม
แน่นอนคือเราเราอยากมีสุขภาพที่ดีเราอยากมีรายได้ที่มั่นคงเนี่ยเข้ามาจอยตรงนี้เราเริ่มต้นจากตัวเองก่อนแล้วก็มันก็จะเห็นผลลัพธ์อะสุขภาพกายเนี่ยเราก็มีอาหารที่ดีอยู่แล้วเราก็แค่ไปจัดการเวลาออกกำลังกายไปจัดการเวลานอนพักผ่อนเนี่ยให้เพียงพอนี่คือ
ครับ อืม
อืม
สุขภาพกายส่วนสุขภาพใจอะค่ะเราก็ต้องมีสติในทุกๆวันโลกยุคนี้มันเร็วมากไม่ต้องไปเปรียบเทียบตัวเองกับใคร
อืม อืม
อืม
เนาะเราอยู่ในลู่ตัวเองพอนะคะเนาะอันนี้ก็คือสุขภาพใจนะคะ
อืม อืม
ฟังเสร็จแล้วแบบเหมือนแบบนางฟ้า
สุดๆอืม
นางฟ้า <laughs> นะคะแล้วพอเราเรามีสุขภาพกายที่ดีสุขภาพใจที่ดีเนี่ย
อืม
ครับ
เราก็จะเอาเรื่องราวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของธุรกิจหรือสินค้าเนี่ยไปส่งต่อได้แบบ happy อ่ะเนี่ยแหละมันก็คือ healthy and wealthy lifestyle ใช่อืม
ว้าวเยี่ยมเลย
อืม
เต้เลยครับ
ครับผมก็เอ่อเรื่องนี้เพิ่งจะได้ฟังมาจากพี่นักธุรกิจระดับสูงท่านหนึ่งเลยเชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะเคยได้ยินว่าความฝันเนี่ยมีอยู่สองแบบ
อืม
ครับ
ฝันชัดฝันไม่ชัด
อืม
อืม
จริงๆแล้วฝันชัดไม่ชัดเนี่ยมันไม่จริงหรอกแต่มันคือมีคนที่มีฝันแล้วก็มีคนที่เคยฝันวันนี้หลายคนอาจจะรู้สึกว่าชีวิตเราเฮ้ยทำไมมาได้เท่านี้ทำไมไม่ไม่ก้าวหน้าไปกว่านี้บางทีความคิดของเราอาจจะเป็นการปิดโอกาสให้กับตัวเองอยู่เพราะฉะนั้นอยากให้ลองครับอยากให้ลองเอ่อความฝันของเราเนี่ยมันยังไม่ได้หายไปหลายคนก็ฟังฟังมาโอ้โหพี่แก้มเก่งมากเลยน้องเต้เต้เก่งมากนู่นนี่คือแบบฉันอาจจะทำไม่ได้
อืม
ครับ
อืม
ลองหาเหตุผลให้เราทำได้ดูครับ
โอ้โหนี่ก็
อืม
เออ
เทพบุตรลงมาเหมือนกันเทวดา
ก็คือ โอ้ สุดยอดแทนที่จะถามว่าทำไมท่านถึงทำไม่ได้
<laughs> นะครับ เออ
อืม
ต้องหาเหตุผลว่าทำไมเราถึงทำได้
ใช่ทำไมเราถึงควรทำทำไมเราถึงทำได้ลองมาศึกษาวิธีการดูครับมีระบบที่พร้อมจะ
อืม
support ทุกคนแน่นอนทั้งจากทางบริษัทเองรวมถึงทั้งทีมงานแต่ละทีม
อย่าเสียเวลานั่งสงสัยใช่ไหมให้ลงแบบลงมา
นะครับ อ่า
หาเวลามาศึกษา
ลงมือทำดีกว่าใช่ถูกต้องทุกคนทำได้
ใช่ครับ
สุดยอด
อืม ผมทำได้คุณก็
เยี่ยมมากเลยนะครับ
เออ
ทำได้ไหม
ต้องบอกว่าพีคมากพี่ตื่นเต้นแทนนักศึกษาทุกคนแล้วตอนนี้
อืม
เนาะแต่ว่าวันนี้ยังไม่ปล่อยน้องทั้งสองคนไปไหนครับเพราะว่าวันนี้มีลูกค้าเข้า
อืม โอ้ย
โอ้ย
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูช่วงลูกค้าเลยดีกว่าว่าลูกค้าอะไรเข้าแล้วก็เกมจะเป็นยังไงบ้างในวันนี้
อืม มีเกมให้เล่นด้วย
รอดู
อืม
ถูกต้องเดี๋ยวไปกันเลยครับผม
เกมจับให้ได้ทายให้ถูกกติกา ให้แขกรับเชิญล้วงเข้าไปในกล่องปริศนา ทายว่าเป็นผลิตภัณฑ์ชิ้นใดของ Artistry Studio
โอเคนะครับเกมของเราตอนนี้พร้อมเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวให้ผู้หญิงเริ่มก่อนแล้วกัน
อืม ค่ะ
แจมพร้อมไหม
พร้อมเออ
สามสองหนึ่งฮึบ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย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 
ใช่ไหมนะใช่ไหมนะ
iPad
เฮ้ย
Artistry Studio มาร์กใต้ตาค่ะแผ่นมาร์กใต้ตา
เฮ้ย ใช่เหรอถูกโอ้โห
เก่งเกินเก่งเกิน
แก้มได้ไปแล้วหนึ่งคะแนน ไปครับเต้
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ่อแท่งๆแบบนี้ โกมอยเจอร์
ไหนหยิบขึ้นมาตรงนี้ดูดิ เฮ้ยใช่เหรอ
ใช่เปล่าเอ้
ถูกต้องครั
ยถูกต้องสุดยอด
บเต้ได้ไป
อันนี้อันนี้อันนี้
หนึ่งคะแนน
ดีงามมากอันนี้
โอ้โหตอนนี้หนึ่งเท่าแล้ว round two อ่านะครับไปน้องแก้ม
อืม มาพร้อม อุ้ยนั่นไงไอ้นี่แหละที่มันจะยาก
เฮ้ย
ไอ้
เฮ้ย
เนี่ย
นั่นน่ะเหรออันนั้นนะ
เฮ้ย
สีอะไรสีอะไร
เอ่อน่าจะต้องสีส้มอ่ะ Hydrating นี
เฮ้
่
ถูกต้อง
ย ได้ไปแล้วอีกหนึ่งคะแน
สุดยอด
น สุดยอดอ่ะคือจับแล้วรู้เลยใช่ไหมเป็นสีส้ม
รู้เลยเพราะว่าใช้มาอยู่แล้วอืม
โอ้โหนะครับต่อไปตาเต้บ้าง
ครับ
ไปครับเต้ ไปดูสิว่าใครจะได้กระเป๋าไปครับ
โอ้โอ้ใหญ่ขนาดนี้โทนเนอร์
อุ๊ย
ถูกต้องไหมครับถูกต้องแล้ว
โซน่า
โอ้โหนะครับได้ไปอีกหนึ่งคะแนนตอนนี้สองเท่าแล้วตีเสมอแล้ว
อย่างนี้ต้องมีจุดโทษ
ต้องกินจุด
มีจุดโทษโอเคเนื่องจากทั้งสองคนเก่งมากๆแล้วทายถูกหมดเลยไม่มีใครยอมใครครับรอบนี้เปลี่ยนกติกาใหม่ให้ล้วงพร้อมกัน
อืม อืม
แล้วถ้าใครจับได้ก่อนแล้วทายถูกก่อนคนนั้นได้รางวัลไปเลย
อืม
อืม
สามสองหนึ่งไปฮึบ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 
เฮ้ยอะไรเนี่ยอันนี้อันนี้อันนี้อาร์ติสเอ่อแต้มสิว
ฮึบฮึบ เอ้า ทายครับทายได้เลย
Artistry Studio แต้มสิว
ถูกไหมครับถูกต้อ
อ้า
โอ้โห
ง
แน
ถูกต้องไหมฮะ
่
โหดเกิน
โอ้โห เอาแก้มชนะไปนะครับได้ของรางวัลไปนะฮะอ่าเดี๋ยวขอกระเป๋าหน่อยครับผม
อืม
โอ้โหนะครับยินดีด้ว
ขอบคุณ คุณค่ะ
ย เย้
เดี๋ยวยืมไปทำคอนเทนต์
ได้กระเป๋ากลับบ้าน
นี่เหมาะเหมาะเหมาะกับพวกเรามาก
อืม
เยี่ยมมากต้องบอกว่าทั้งคู่เก่งทั้งคู่เลย
อืม
ค่ะ
วันนี้ต้องบอกว่าครบรสอ่าทั้งสนุกสนานแล้วก็ได้ความรู้ได้แรงบันดาลใจไปกับน้องทั้งสองคนนะครับก่อนจะไปนะครับอย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
Subscribe
ช่อง AmwayTHofficial ด้วยนะครับแล้วพบกัน
Official.
FESTTALK on Air อี พี ถัดไปครับ
บ๊ายบาย